สวัสดีค่ะนะคะ เรามาพบกับการประกวดกล้วยเน้นขิงไม่เน้นขายนะคะ ในวันนี้นอกจากจะมีแดงอินโดนะคะ ที่เขานำมาประกวดกันแล้วเนี่ย ก็ยังมีกล้วยสายเขียวที่เขานำมาประกวดกันด้วยนะคะ โดยนะคะนี่เลยต้นแรกนี้จะเป็นกล้วยโนโนะซึ่งเป็นกล้วยที่มีชื่อเสียงอีกต้นหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ที่เขาให้ความสนใจกันในประเทศไทยค่ะ มีราคาแพงพอๆกับกล้วยแดงอินโดลายสวยๆเลยนะคะ กล้วยโนโนะก็ลักษณะการให้ลูกนะคะ ก็จะเหมือนกับแดงอินโด แล้วก็ที่ไม่เหมือนกันก็คือเขาจะมีสีชมพูแบบนี้ค่ะนะคะ สลับกับเขียวแบบนี้ค่ะ ลวดลายก็จะต่างกันออกไปนะคะ ในแต่ละแม่ต้นนี้ให้ลูกแล้วนะคะ ลูกเขาก็เริ่มมีสีชมพูออกมาแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่ยังน่าจะยังไม่มีลูกนะคะ ก็เป็นกล้วยโนโนะเหมือนกันนะคะ เป็นสายเขียวสลับกับสีชมพูแบบนี้นะคะ ลวดลายก็จะสวยงามโดดเด่นแบบนี้เลย ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ สามารถมาดูได้ที่งานครั้งหน้านะคะ การจัดประกวดกล้วยน่าจะมีเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีนะคะ ต้นกล้วยสายเขียวอีกนะคะ หลายๆต้นเลย ต้นนี้น่าจะเป็นป่าด่างนะคะ ป่าด่างลายสวยมาก ป่าด่างหินอ่อนที่แบบโอ้โหสวยมากๆจริงๆนะคะ สวยเยอะแยะมากมายเลย นี่เลยดูลายใบของเขานะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเราเอามาให้ชมกันค่ะ นี่ก็เป็นป่าด่างนะคะ ลวดลายสวยงามมากๆเลย แล้วที่สำคัญก็จะมีเจ้าแดงอินโดพวกนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นไฮไลท์นะคะ สวยงามมากๆเลย ให้ลูกดกมากนะคะ ต้นนี้ ลวดลายคือแบบจัดจ้านมากๆนะคะ ต้นนี้ก็ลายเด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของกล้วยทุกต้นนะคะ ที่เอามานะคะ ประกวดแล้วก็ทำให้เราได้เห็นของสวยๆงามๆกันนะคะ ดูสิคะ ลวดลายสวยงามมากๆเลย สำหรับใครที่อยากจะเห็นของจริงนะคะ การประกวดครั้งหน้าอย่าลืมนะคะ ห้ามพลาดค่ะ สามารถเข้าไปชมของจริงได้นะคะ สามารถติดตามได้ในเพจของกล้วยนะคะ ในเพจ Facebook